สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับโยเกิร์ตพร้อมดื่มรสกลมกล่อมตราวันเดอร์มิลนะครับก็เดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มีผลิตภัณฑ์จากนมนะครับใครแพ้นมก็หลีกเลี่ยงนะครับและตัวนี้นะครับก็เป็นนะครับโยเกิร์ตจากนมนะครับและเขาเขียนตรงนี้นะครับว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ดี คัดสรรมาจากประเทศเดนมาร์กจุลินทรีย์ตัวนี้มาจากเดนมาร์กเอาพูดตรงๆนะครับ จุลินทรีย์บ้านเราก็ผลิตได้นะครับเราก็บอกสิว่าจุลินทรีย์นะครับของประเทศไทยนะครับแต่มาตรฐานส่งออกก็ว่ากันไปนะครับจุลินทรีย์นะครับมันไม่ต้องแบบอะไรไปไกลถึงเดนมาร์กก็ได้นะครับบ้านเราก็มีเยอะแยะนะจ๊ะไอเนี่ยขวดนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับมาเดี๋ยวชิมกันดีจะจะจะว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างความจริงอ่ะถ้าเกิดอยากจะบอกว่าเฮ้ยจุลินทรีย์มันดีนะครับเราก็แบบว่าจุลินทรีย์บ้านเราดีๆมีเยอะแยะนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปหาไกลถึงเดนมาร์กนะครับ มาชิมดูจ้ะจ้าว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคนะตืดๆอ่ะเทมาจากเทเทเออเนื้อก็ประมาณนี้นะจ๊ะเนื้อก็ประมาณนี้นี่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  นี่จ้ะ โอเคนะก็กินเหมือนโยเกิร์ตทั่วไปนะครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อืม ตัวนี้เป็น โยเกิร์ตที่เข้มข้นนะครับต้องเข้าใจก่อนไอ้นี่ถ้าจำไม่ผิดจะยี่สิบเก้าบาทโยเกิร์ตทั่วไปนะครับสิบบาทถึงสิบห้าบาทใช่ไหมพอเป็นตัวเนี้ยยี่สิบเก้าบาทนะครับมันจะได้ความเข้มข้นมานะครับอย่างที่สองนะจ๊ะในเรื่องของ ความเปรี้ยว มันจะมีเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็มีน้ำตาลตามมานะครับคือส่วนมากอ่ะที่เราจะเจอนะครับความเข้มข้นนี้นะในกรณีถ้าเกิดคุณซื้อของจากต่างประเทศนะครับเราจะเจอพอเจอเนื้ออย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย เขาต่างประเทศเขาจะใช้ ความดั้งเดิมคือโยเกิร์ตจะไปทางเปรี้ยวแล้วก็มีน้ำตาลนิดนึงดังนั้นเนี่ยคนไทยเวลาที่เจอเนื้อโยเกิร์ตอย่างนี้นะครับแล้วไปกินกับของนอกนะมันรู้สึกว่าเพี้ยนเปรี้ยวมันเสียเปล่ามันไม่ได้มันไม่ได้เสียนะจ๊ะโยเกิร์ตเป็นอย่างนั้นคราวนี้เขามีการปรับปรุงนะให้มันเข้ากับของคนไทยนะครับก็คือว่าทำเนื้อให้มันเข้มอ่ะแล้วก็ใส่ความหวานเข้าไปนะครับแล้วก็ให้มีเปรี้ยวอ่อนๆตามมาก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่าปกติอ่ะที่กินเนื้ออย่างนี้นะส่วนมากก็เจอกับของที่มันเป็นจากของต่างประเทศแล้วก็ มันเป็นโยเกิร์ตแบบโยเกิร์ตโยเกิร์ตนะครับแล้วมันได้ความเปรี้ยวมาแต่เนี่ยไงเขาคงจะรู้นะว่าเฮ้ยพอเอาเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานแต่มันก็ไปเพราะอะไรครับคนไทยไม่ชอบเปรี้ยวขนาดนั้นนะครับแบบเปรี้ยวแบบโยเกิร์ตที่มันโยเกิร์ตจริงๆเขาก็เลยเฮ้ยอ๋อเนื้ออย่างนั้นนะครับแล้วก็ เอาหวานมาหน่อยนะครับแล้วก็เปรี้ยวตามโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับโอเคครับแล้วจบกันรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ